สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องซาน ทุกคนก็สิว่าเลยเนาะ โอ้ยน้องอูไปเวียงจันทน์บ่เห็นถ่ายคงถ่ายคลิปไปไทยก็บ่ถ่าย น้องอูถ่ายบ่ได้ทุกคน น้องอูเอาลูก เอาลูกแล้วบัดนี้ล่ะ ต้วยก็ขับรถเนาะ ต้วยก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อูก็คาเอาลูก แต่งข้าวให้ลูกกินจักอันเด้อต่ออันเด้อมุยุมายะ ผู้ใดเป็นแม่ก็คือสิเข้าใจเนาะมันมันมันยุ่งซำเด้อเนาะ มีผู้เดียวได้นี่ เขามีแฟนจักเฮ็ดแนวเด้ออ่าอ่าอ่านี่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 แล้ววันนี้ อัน ไปเวียงจันทน์กะบ่ได้อันนั้นน่ะทุกคนบ่ได้ถ่ายคลิปคือกันอยู่เวียงกะได้บ่คือแม่สุกกับเพิ่นก็ไปคลินิกเนาะทุกคนเนาะตื่นเช้ามาก็ไปคลินิกบ่คืออยู่นำแม่จันนี่แม่จันเอาให้เด้บ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะนี่ออโต้ลิ้นอันนี้ เดี๋ยวทุกคนได้หมวกไหมมาให้ออโต้เด้อนี่แม่จันกินฮอดออโต้อยู่บ่ออโต้ไปเวียงนะเนาะ
กินฮอด
กินฮอดว่ะ
กินฮอดเนาะ
นี่นี่เห็นบ่ออโต้ได้หมวกอาข่าทุกคนเอ้ยพูดนะนี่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 ทุกคนอันนี้เป็นหมวกอาข่าเด้อสั่งมาให้ออโต้ต้องใส่บ่ลูกหากะให้เมื่อกี้ใส่กันเลยมาเสื้ออีกละ
ว่าแล้วมันฮอนละมุนมับ
เออใส่อีกละออโต้ว่ะ
เสียงแท้
ป้าออโต้ทำลายหมวกอาข่าตัวเอง เบิ่งไปหมดเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้ออโต้นี่น่ะอีหยังเป็นคนแนวนั้น
แม่อุยุอัญญะฮอน
เออ
ให้ห้าเสานี่นะ
เป็นอย่างคือเป็นคนแนวนั้น ออโต้นี่เจ็ดเดือนจังนางมันทุกคนเอ้ยนี่นางละนางมันละนางเดี๋ยวนี้ แต่ละมือนี่นางเดี๋ยวนี้โดนได้นางใดละแม่อยู่ซื่อกับนางใดเองเนาะ
อืมใจฮ้อนก่อนเงินเวลา
เออคือแม่จันว่าเลยได้อ้วนใจฮ้อนโอ้คือบ่นางเนาะเฮ็ดอะไรกับบ่นางบัดนางน่ะมันนั่งเองเองทุกคน
พริกก็คือการไปจักกลุ่มทอดแข้งทอดข้าว
เออ
เอาไปบรรจุท้ายพริกจะว่ามันได้คุบข้าไว้สิตูดเตียง <laughs> แฮ่
เออ
เออเฮ็ดเป็นอ๋อมันดึงหมวกเป็นเนาะเก่ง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 ชมเชย
เออ
ออโต้ดึงหมวกขาดได้เก่งเก่งชมเชย
ดึงหมวกตัวเองจนขาด
ออโต้ดึงหมวกขาดโอ้ยเงินคำไปเมื่อเราอันนั้นน่ะ
เออจากคลิปที่แล้วทุกคนไปได้กุ้งมาแม่เฮ็ดเจียวกุ้งเด้อเฮ็ดเสื้ออันนั้นแม่เฮ็ดเสื้อคิง
มันก็เฮ็ดแล้วแหละ
ตำเสื้อห่วมปลอม
อืม
น้องอู้อยากไปเก็บผักทุกคนเดี๋ยวนี้แต่บ่แต่บ่อยากกินผักอันนั้นนะบ่อยากกินผักอันนี้ก็
ผักบัว
ผักบวบอยากกินผักกุนงอง
ผักบัว ก็บ่ยาก
เออ
ก็คือว่าแหละว่าอันยามผักต้องได้กินตามฤดูกาล
เด้ทุกคนน้องอูซื้อตังหูให้แม่จันคักอยู่บ่แม่
คักก็
นี่ตังหูเงินเด้ทุกคน
แม่เปลี่ยนเสื้อมื้อนั้นแม่ปลดเอาตัวนี้เสื้อ
ไอ้แม่เอาตัวของเฮานี่มาเสื้อนำ
โอ้แม่เปลี่ยนกับตัวอันลูก
เออ
ตัวคืออันเป็นนั่นเด้มี
บ่คันแม่นบ่แล้วก็บ่ดำอีกแม่นบ่
แม่บ่ประดับบ่คัน คันแม่นเงินคำเท
เออ
คำปลอมมันเชื่อว่าแหละ
อีแม่ใส่คือคือเฮาใส่คือบ่คือ
คือว่า
เออ อีแม่ใส่คือว่าคือเฮาใส่คือบ่คือว่ะ
ตัวเบิ่งตัวบ่ผู้อื่นเบิ่งก่อน
เฮาว่าเฮาสิไปซื้อตังหูคำมาใส่เอาเดี๋ยวสิไปซื้อเป็นบ่วงน้อยๆให้มาใส่
โอ้อาโตเก่งเนาะ อาโตดึงหัวขาดได้โอ้ยชมเชย เก่งเนาะลุงเนาะ โอ้ยโอ้ยน่ากิยังแท้เด้
เฮากินอาหารทะเลได้อะดิ เออเฮาลองกินละเอานมให้มันกิน บ่ออโต้บ่หน้าบ่ออกตุ้มบ่อันเดียวเลย
ภูมิต้านทานมัน
เออ เนี่ยดีหมดเลยเฮาไปกินนั่นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นมีแต่อาหารทะเลพวกกุ้งพวกอันเนี้ย
ไปเอาข้าอันขึ้นตรงนี้ เอาข้าขึ้นเดียวละนั่ง ก็มีแต่ชิ้นน้อยนั่นแหละบัดนี้
อืม คือเพิ่นว่าแท้เนาะบ่ต้องย่านมันฮักมันฮักหายมันมีภูมิคุ้มกันแล้วมันหายไปเองหายไปเองแท้ๆทุกคน นั่งได้แล้ว
ใจอยู่ดอกผู้เป็นแม่น่ะ
อืม
นั่นแหละบ่เป็นแม่บ่มีผู้เดียวฮู้
ตะกี้บ่จักเอายาเนี่ยต่อยาเนี่ยเฮากิน เดี๋ยวนี้กำลังสิเอายาเฮาโอ้ ขี้มูก
เด้อก็เจียอยู่ถึง
ขี้มูกอ่ะ ออโดมีขี้มูกอ่ะ นี่ทุกคน น้องอู้เอาให้ออโต้นอน อยู่กับแม่จันเนาะเดี๋ยวน้องอู้สิแล่นไปเก็บผักกูดง่อง มาเฮ็ดแกงใส่มันมีกระดูกหมูกับซี้นหมูกับเนื้องัวที่น้องอู้ซื้อมาแต่เวียงจันทน์นะทุกคน สิปิ้งซี้นงัวสิปิ้งซี้นหมูอะไรท่านกินนะทุกคนเนาะ กับมี ไปเก็บผักกูดง่องมาใส่นำ พอดีเขาเจ้ามาส่งอารูซิ่งเนาะทุกคนเนาะ ยังบ่ฮอดบ้อนนะทุกคนเห็นผักกูดงอง ตามทาง เก็บก่อนนี่ อันนี้กินได้ทุกคนเด้อยอดสะออนเนาะ ผักกูด เก็บหาไปนำเลยก่อน โอ้ นี่ หน่อไม้ อืม เดี๋ยวขึ้นไปเก็บผักอีกเนาะทุกคนเนาะ ถามแม่ก็เอามาสิแกงใส่กระดูกหมูบอหรือว่าสิซุปแล้วสิปิ้งซีนกับ เพราะว่าซื้ออัน ซื้อซีนหมูอยู่อันเวียงกับซื้อเนื้องัวอยู่เวียงมาเพราะว่า อันซีนอยู่เวียงมันงามค่ะทุกคนแล้วราคามันก็ถูก อยู่บ้านเฮานี่ซีนขี้ได้แล้วก็ราคาก็บ่ถูกค่ะนะแพงค่ะนะ ก็เลยว่าซื้อมาเลยซะนี่ นี่หน่อไม้ ปอกเอาเลย นี่ ไป ไปละโอ้ นี่ทุกคน นอ โอ้คันไปห้านออยู่อันนั้นคือซีได้ไปเนาะ ป้าผักกูดงวงไหลให้ไรบ้าทุกคน เก็บก่อน คุณน่ะ แม่นเบิดได้ดิ
เสียงเติมใต้หมอกรัง แหมรีลวงผ้าบางยืนแหมเสียงเติมใต้หมอกรักแท้
กูดงวงไหลให้ไรว่า
แหมนางแยดดาเบรผู้คู่ ก่อนหึมใต้รักแท้ แหมแยดเบรเมืองนานคือนี้น้องไม่รักดึงมือ แหมนางแยดดาบรีเสียงเง ตายกี่ปาลแหมอุ่นแยดบรีเมืองจอมเแค่นาง
อันนี้จะเป็นคลังงัวเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าปีนี้เพิ่นไม่ได้เอางัวเข้าทุกคน
แหม พาบา
ป้าพระคุณงองความว่าหลาย
ตายรักนางจูเดสระเมอ
เก็บก่อน
โกจนลอยพระเยือนแหมรีเมืองนำบากอารี โกแหมเบือนมากปี แหมนางแยดดาบรีเมืองงอ ตายกี่ยออุ้ยแล้วก่อนหึมรีเมืองเวียงคามเสมอ ฝาก
นี่ทุกคน ผักมันก็สิเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้เป็นผักกูดงองเลยทุกคน หน้าตาผักกูดงอง ค่อยเก็บไปเท่าน้อยแบบนี้เด้ เห็นบ่ นี่
เมืองปากอูใต้ก็น้องรา คืดยำเมออำลองแหม เย็ดบริเมืองโพนใส ยือมือ ตายอำเบือนเล่าคือ ก็ย้อนรักแท้อมนา เติมแต่จีซอลาแหมอีได้ได้แล้วเอิมแหมกนเบลีย แหมเรลวงพาบา ดาลงสู่ใต้หมอกรา รอดมือไปกี่ยอกครอ อยู่เมื่อประหาแค่ดีเย็ดบรอมรีเมืองโพนทองจนเท่า ก็ฟ้าคระลอหมอกลา เมืองปากอูใต้ก็น้องรา คืดยำเมออำลองแหมเย็ดบริเมืองโพนใส ยือมือตายอำเบือนเล่าคือ ก็ย้อนรักแท้อมนา เติมแต่จีซอลาแหมอีกายได้แล้วเอิมแหมกนเบลีย แหมเรลวงพาบา ดาลงสู่ใต้หมอกรา
หลายขนาดทุกคน
รอดมือไปกี่ยอกครอ เสียงเติมใต้หมอกรา แหมรีลวงผ้าบางยืมแหมเสียงเติมใต้หมอกรักแท้ แหมนางแยดดาบรีคู่คู่ ก่อนหิมใต้ร
โอ้ฮ้อน ฮ้อนที่ฮ้อนว่าทุกคน เอาหม้อมากินน้ำ มาเก็บผักที่ต้องมีอะไรมากินน้ำทุกคน คุณนะ ผัก หลายขนาดนี้นะเก็บจนวินหัว มื้อนี้มีไปปอกเอามากิน กินมะม่วงก่อน กินมะม่วงเอาแห้งก่อน มันใกล้ๆบ้านน้องอู้เลยทุกคน เก็บผักอยู่นี่ ฟ้าวเก็บฟ้าวไปแต่งกินให้ตัวย่อยนี่ กับพ่อ อืม อืม เก็บผักก็ได้มือแรกตลอด ว่าจะแกงกระดูกหมูกับเฮ็ดซุปผักบ่ แกงกระดูกหมู แกงกระดูกหมูใส่ใบอีเลือดบ่เนาะ แซ่บคือกันได้ค่ะ อืม หลายสุดๆเลยผักนี่นะ จะมาเส้นน้อย เปื้อนหมด ขนาดก็จะไปอาบน้ำอะ อืม อืม แซ่บขนาด ปานนี้เก็บผักปานนี้ วิถีชีวิตบ้านน้องอู้ซี่เลยทุกคน ของแท้ได้นี่ บ่มีน้ำล้างเว้ยน้ำห้วยก็ยังบ่ทันมา เสียโซนนี้ก่อนเพราะเมื่อนี้ก็สิได้อาบน้ำเมื่อต้นตัวนี่ก่อนค่อยสิอาบค่อยสิอุ้มลูกได้นี่ มันขาย ไปเดี๋ยวไปเก็บผักต่อทุกคน น้องอูเก็บแต่พุ่นนะทุกคนมาขึ้นพุ่นขึ้นพุ่นขึ้นพุ่น น้องอูเห็นทำมองนี่หลายน้องอูสิเก็บทางนี้แล้วก็เมื่อทุกคนเด้อ นี่ หลายแฮง แม่นหมดเลย น้ำห้วยยังบ่มาเนาะปีนี้เนาะ พี่จักน้อยพูดอะไรนี่ แม่นหมดเลย โอ้พันกันหลายแถวนี้ บุญผู้ใดเก็บมาฮอดนี้ด้วยเนาะ แม่นหมดนี่ทุกคน นี่ แม่นหมดนี่ทุกคนพูดนะ นี่ทุกคน อันนี้นี่กับแมนเลย นี่ โอ้หลายปะแม่นหมดเลยนี่นะ โอ้มีน้ำห้วยแล้ว โอ้ย ไปลงก่อนไปล้างมือก่อน น้ำห้วยโอ้ยสิเย็นเลย โอ้นะ โคตรเย็นเลยทุกคน ล้างมือสิเนาะ นี่นะทุกคนน้ำห้วยก็ได้ จะมีน้อยเนาะ ทุกคนผักกูดนี่มันจะมีอยู่สองชนิดในผักกูดชนิดนี้นะมันสิแบบมีขนกับบ่มีขนนะทุกคนตัวนี้จะเป็นโตมีขนเนาะเห็นบ่ เห็นมันจะมีขนส่วนโตบ่มีขนก็มีเด้อทุกคนเด้อแต่ว่า โตมีขนนี่กินได้บ่ ก็กินได้เด้อทุกคนเด้อแต่ว่ามันอยากออกรสชาติขมทุกคน แต่ว่าส่วนหลายคนก็จะนี่เห็นบ่มันจะมี ตัวที่ขมนี่ตัวตัวนี้ที่เป็นขนเห็นบ่นี่ กับตัวนี้ที่ตัวบ่เป็นขนนี่เห็นบ่มันจะต่างกันแบบนี้ทุกคนแต่ว่าคนจะนิยมกินโตที่มันบ่เป็นขนเนาะทุกคนเนาะ นี่ เป็นขนบักได้นี่ เมื่อก่อนปะนี่ ได้พักหลายเติบทุกคน เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน นี่ แม่นหมดเลยนี่นะ นี่ เอาไง ผักกูดงอง เมื่อก่อนปะนี่ ได้พักพอ ซุปละ โอ้สิเมื่อแล้วก็ยังเห็นพักหลายอยู่ เทิงนี่คือสิเป็นคนบ่ค่อยมา เขามาเขาก็คือสิมาที่แถวนั้น นี่เห็นไหม แถวนี้ก็หลายแหง บรรยากาศบ้านน้องอู้ทุกคน อู้ร้องเมื่อกันวันนี้ ไปต้มกระดูกหมูให้ไปเปื่อยก่อน เฮ็ดซุปเอาซะเนาะ เฮ็ดต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูใส่ผักอีเลิศวะเนาะ นี่ สิเมื่อคือว่าเห็นผักหลายเข้าหลายเข้าอ่ะ ตอนบ่เมื่อเก็บไปเก็บมาคือบ่เห็นเนาะ บาสิกัดก็คือมีว่ะ นี่ พูดนะ สิเมื่อแล้วเห็นแต่ผัก เห็นเอาเห็นเอาได้ป่ะนี่ โอ้แม่นหมดเลยนี่นะ ตอนเก็บขึ้นมาคือบ่เห็นเนาะ นี่ โอ้ อืม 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 เมื่อก่อน เมื่อก่อนบัดนี้ ให้ทุกคนบ่น้องอู้มาเก็บผักนะ เก็บนี่เก็บนี่อ้อมอ้อมอ้อมไปนี่ เมื่อก่อนบัดนี้ โอ้ยฮ้อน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  ยาง กินน้ำก่อนบัดนี้ มาฮอดเหือนแล้วทุกคน ยายบอนแต้งกินนี่แล้วเนาะ ช่วงนี้มันพายุเข้าอ่ะทุกคนเอ้ย พายุเข้าแล้วบ้านนี้ล่ะ อัน พายุเข้าแล้วบ้านนี้ล่ะอยู่เทิงตู้พะนะมันพายุเข้าตลอด ก็เลยว่ามาแต่งกินอยู่ลุ่มนี่เอา มันลมมันฝนตกทุกแรงไม่จันมาอยู่นี่นะ แต่น้องอู้สิให้ทุกคนเบิ่งผักน้องอู้เด้อ ว้าว พอซุปทุกคน อันนี้จะเป็น หน่อไป ได้สองอันเนาะ เดี๋ยวสิเอากระดูก เดี๋ยวสินึ่งข้าวบีข้าวก่อน ไม่เข้าซุกแล้ววันนี้ อันนี้เป็นกระต้าลือที่ต้อยไปกับลุงเด่นตอนนั้นค่ะนะทุกคน ซื้อมาเนาะได้ใช้งานแท้ว่าเดี๋ยวน้องอู้ก็ห้อยไว้ก่อน ไว้นี่ก็ได้ เป็นวีอะได้ทุกคนเขานี่ก็ได้ เดี๋ยวที่แกงกระดูกหมูก่อนทุกคน เอาละทุกคนเนาะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าใครมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยคลิปต่อไปเด้อไปเก็บผักมาทุกคนได้ซ้ำนี้แหละทุกคน นี่ <laughs> เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนผักอันนี้สามารถเอาไปเฮ็ดซุปได้เอาไปแกงได้เอาไปผัดได้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวมื้อนี้น้องอู้เฮ็ดแกงกระดูกหมูแล้วก็เฮ็ดอ่ากินแกงกระดูกหมูแล้วก็กินกับอ่าซุปผักอันนี้เนาะทุกคนเนาะ